คราวนี้เสร็จแล้วนะครับ แก้อาการน้ำดัน ผม ตัดจบเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ตอนที่ รื้ออะไรชิ้นส่วน แต่ไปดูภาพเคลื่อนไหวผมแล้วกัน หรืออยู่หน้าเฟซผมนะครับ หรือตอนรื้อนะครับ ตอนรื้อผมถ่ายไว้ให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้ผมตัดจบแล้วนะครับ คราวนี้แก้อาการน้ำดันหรือลูกค้าไป เคยความร้อนขึ้นมานะครับผมแล้วก็แก้อื่นๆด้วย จะได้ทำให้มันครบ แล้วก็ทำให้มันใช้แล้วมันอุ่นใจ ก็จะมี หลัก สายพาน timing นะครับแท้เบิกศูนย์นะซีลข้อเหวี่ยงล่างบนนะครับซีลข้อเหวี่ยงล่างบนนะ แล้วก็ตัวตั้งลูกรอกนะครับสายพาน timing นะครับสายพานหน้าเครื่องผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่าเขาเคยเปลี่ยนมาแล้วสภาพมันยังดีอยู่นะครับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำหล่อเย็นนะอันเนี้ยของ Honda แท้เบิกศูนย์นะครับ ประเก็น1แผ่นนะครับประเก็น1แผ่น นะครับแล้วก็ไอ้ยาง ฝาปิดไอ้น้ำมันเครื่องนะครับมันกรอบหมดแล้วเนี่ยมันกรอบหมดแล้วนะครับเปลี่ยนให้นะของแท้นะเปลี่ยนเฉพาะยางนะครับแล้วก็ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ยางซีลวาล์วนะครับเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนไปเลยนะครับแก้อาการควันขาวกินน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผมแล้วก็จะมียางฝาวาล์วนะครับ ยางหายใจนะครับแล้วก็จะมีตาน้ำ2ตัวนะครับตาน้ำตรงฝาสูบนะครับมันจะมีซ้ายขวานะครับแล้วก็น้ำ วาล์วน้ำแท้เบิกศูนย์นะครับเป็นของโตโยต้านะครับผมเป็นของโตโยต้าแล้วก็ นี่ที่มันเป็นสนิมนะครับ คราวนี้ก็จบแล้วนะครับ ประกอบให้เรียบร้อยแล้ว นะครับอาการก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไล่น้ำให้อยู่ผมก็ไล่เป็นชั่วโมงแล้วน้ำไม่มีฟองอากาศแน่นอนนะครับน้ำไม่มีฟองอากาศแน่นอนเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูว่าคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับอันนี้ดูคลิปยาวๆหลังจากที่ประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสมบูรณ์แบบหมดแล้วรถพร้อมติดพร้อมวิ่งแล้วนะครับนี่คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สตาร์ทอันนี้ผมสตาร์ทไล่น้ำเป็นชั่วโมงแล้วนะจริงๆแล้วเวลาไล่น้ำต้องอย่างน้อยต้องมีเป็นชั่วโมงนะครับกว่าอากาศมันจะหายก่อนที่ผมจะเปิดฝาสูบเนี่ยผมก็ไล่น้ำนะ นั่งไล่เปิดฝาสูบอย่างเงี้ย แล้วก็ดูว่ามันมีฟองอากาศไหมเนี่ยไล่ยังไงก็มีฟองอากาศเป็นเม็ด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 ตลอดอะเม็ดเล็กๆหรือเม็ดใหญ่อะเป็นตลอดอะนั่นแหละฝาสูบคุณมีปัญหาแน่นอนนะครับคราวนี้ผมก็ไล่เหมือนกันไล่เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ก่อนเปิดหลังเปิดนะครับอันนี้ไล่เสร็จหมดแล้วนะครับก่อนเปิดหลังเปิดผมก็ไล่ดูอากาศมันว่ามันไม่หายก็ฝาสูบฟันธงไปเลยนะครับฝาสูบ คุณมีปัญหาแน่นอนนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมให้ดูคลิปสั้นๆเดี๋ยวผมถ่ายคลิปสั้นๆเพราะว่า ผมกำลังไล่น้ำด้วยอะไรด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับน้ำมันเครื่องนะครับสายพาน timing นะครับสายพานหน้าไอ้สองเส้นนี้เขายังใช้ได้งานได้ดีอยู่นะไม่แตกไม่ร้าวก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับให้ลูกค้าไปใช้ก่อนนะครับจะได้งบค่าใช้จ่ายก็จะได้ soft ลงมานิดนึงนะครับแต่ข้างในเนี้ยสมควรที่จะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ไอ้ ปั๊มน้ำก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเวลาหมุนแล้วยังนิ่มอยู่แล้วก็ใบก็ยังสภาพยังสวยอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วคันนี้ผมก็ล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะโอ้โหสภาพครั้งแรกมานี่ดูไม่ได้เลยนะครับ มีแต่น้ำมันเครื่องเยอะเต็มหมดเลยนะครับเต็มตัวหมดเลยผมไม่รู้ว่ามันรั่วจากตรงไหนนะครับก็เลยเก็บรั่วซีลนี่ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ซีลพวกนี้ก็เก็บรั่วให้แล้วนะครับแล้วก็ฝานี่ก็มีขายนะครับมีเฉพาะยาง เฉพาะยางมีขายเนี่ยของแท้นะที่ผมเบิกมาให้นะครับที่ผมใส่ให้นะครับรับประกันอุ่นใจนะครับใช้ได้อีกหลายปีอะอีกหลายสิบปีแล้วมั้งกว่ามันจะแข็งอีกนะครับกว่าจะมันจะกรอบอีกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับของคันนี้ก็รอบก็ปกตินี่พัดลมทำงานแล้ว นะครับพัดลมทำงาน ปกติแล้วอันนี้แก้อาการน้ำดันนะครับ กำลังไล่น้ำให้อยู่นะครับ อันนี้ก็นิ่งมากนะครับรับประกันว่าคันนี้ความร้อนไม่มีขึ้นแน่นอน อนาคตข้างหน้าลูกค้าก็ดูพัดลมอะไรด้วยนะครับพัดลมอ่ะ เดี๋ยวมันมีปัญหาเกิดอาการความร้อนขึ้นเดี๋ยวฝาสูบมันจะโก่งนะครับอย่าให้น้ำหายน้ำขาดก็เช็คน้ำเช็คพัดลมด้วยนะครับหลักๆพื้นฐาน มีน้ำนะครับน้ำหายขาดน้ำขาดไหมพัดลมหมุนปกติไหมนะครับพื้นฐานต้องเช็คประมาณนี้นะครับรอบเครื่องยนต์ก็ถือว่าปกติมากนะครับผมรอบนิ่งมากนะครับรอบมันก็จะนิ่งได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ที่ลูกค้า ขับมาแล้วก็มันก็จะมีอาการเพิ่มเติมรถคุณก็ จะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับคันนี้ประเก็นฝาสูบมันเริ่มแลบเข้าหากันแล้ว นะครับ แอร์ก็เปิดได้ปกติรอบดึงดังนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับผม อันนี้ปิดแอร์นะครับ อันนี้เปิดแอร์ โอเคนะครับรอบก็ปกตินะครับ รอบก็ปกติ ที่ เขาเคยเป็นนะครับผมรอบก็ปกติ อันนี้ก็ จบแล้วนะครับ จบแล้ว ก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมส่งลูกค้าแล้วลูกค้าก็ อยากได้รถนะครับ ผมก็อยากทำให้มันจบ 100% นะครับ อยู่ที่งบประมาณของลูกค้าด้วยว่าอยากให้เก็บแบบไหนนะครับถ้าให้เก็บสายพาน timing ด้วยค่าใช้จ่ายมันก็จะขยับขึ้นไปอีกนะครับถ้าคุณอยากได้น้ำแท้เบิกศูนย์ไปอีกค่าราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกนะครับบางคันผมเห็นหลายคันแล้วนะถอดวาล์วน้ำทิ้งเก็บทุกคันแล้วก็เติมน้ำเปล่ามาเก็บทุกคันนะครับผมบอกได้เลยนะครับเจอมาเก็บทุกคันนะครับเก็บทุกคันทุกที่ผมทำไปนะ ส่วนใหญ่นะเขาจะถอดวาล์วน้ำทิ้งเติมน้ำเปล่านะครับสนิมมันกัดก่อนมันกัดฝาสูบนะครับโอเคนะครับมาหาผมแล้วผมจะดูแลให้แต่ถ้าลูกค้า อาจจะ ค่าใช้จ่ายอาจจะ ไม่ค่อยสู้ก็ทำตามราคาโอเคครับก็ประมาณนี้